อ่าพี่เก็บด้วยพี่คนน้ำมาเด้อ
มึงที่ประเทศนี่บ้านอีสานบ้านข่อยที่ผู้เฒ่าผู้แก่หัวเขาจะเขาตุ่มซอย
เออ โอ้โน ปอด
เรื่องบ่
เออ อีสานบ้านเฮาเนาะ
ผมมาข้าวต้มเนาะครับ
เขาก็ได้สองนี่
สี่หรอครับ วันนั้นมันทาข้าวต้มข้าวต้มซ่าครับ ฮะ สี่หรอครับ ยังไงยังไง
ได้มีแต่ว่าปีเดียว
เอาคนใส่เทอราปิดเนาะ
แล้วก็จะพอหลายก็จะมาได้ปีเดียว
กับโมเมนต์ใจสั้นคนใจเทอราปิดนี่นะ
ของเอาปีจบเนาะ
อืม
ของเราปีจบมันก็ได้ปีเดียวแล้ว
ข้าวต้มครับ
วิธีอีสานบ้านเฮาเนาะแม่นบ่พี่
แม่นก็เบิ่งไปเบิ่งเพิ่นห่อน้ำจี้ว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดจังไดใส่กล้วยใส่ขนมใส่ต้ม
อืม จังใดเนาะ
อืม
ตอนนี้น้ำจะไปเท่าไหร่
ผมเอาข้าวต้มครับ ครับผม
แล้วก็นั่นก็ละ
ข้าของน้ำของแม่
บ่แล้ว น้ำแม่พี่ น้ำเท่าก่อนแม่น้ำน้ำเท่าก่อนแม่เจ้า
โอ้ย ผู้เพิ่นนั่งใกล้ของเพิ่นสิให้เฮาดิ
เอา น้ำเท่าก่อนดิน้ำเท่าก่อนเอ้า
ให้กูตีของเลยเด้อ
อ่ะอ่ะ
การตีของ
อ่ะมีมีวิธีการอยู่บ่
เออ
มันมีเทคนิคอยู่บ่
ตีเทื่อแรกน้อยเจ็บแปดเจ็บแอว
เอาเอา
อ่า ตีเทื่อสองใหญ่เมียห้าง
<laughs> ถามเลย
ตีเทื่อสามให้อยู่ดีมีแห้ง
โอ้โอ้
ประวันต้องการใจข่อยนะคนผู้ตี
<laughs> ไอ้ไอ้บ่ไอ้บ่ให้เมียหายที่เนาะมันก็มีอยู่เนาะ
โอ้ ปาดโทปาดโทจะไม่เบิ่งเอาตี
เป็นหยัง ที่ฝากว่ะ กาแฟ กาแฟเย็น
ผมเอาข้าวต้มครับเป็นไง เอาข้าวต้มใส่ผมนะครับ มาแล้ว
บ่แล้วบ่ ไปบ่นี่อ่ะเดี๋ยว
ทางคนละทาง
เดี๋ยวเดี๋ยว